อัปเดต patch ใหม่เซิร์ฟไทยระบบเข้ามาใหม่ทั้งจิตทั้งการอัพแหวนมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาไปแนะนำสำหรับพื้นฐาน
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับก็วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการอัปเดต patch ใหม่นะครับระบบใหม่ต่างๆที่เข้ามานะครับโดยระบบแรกเนี่ยคือระบบจิตนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมี quest ในการทำได้ธงเห็นปะ ธงทางด้านของธงฟ้านะครับมีธงอยู่สองแบบนะครับนั่นคือธงฟ้าแล้วก็ธงแดงนะครับโดยธงฟ้านี้นะครับเราเนี่ยสามารถ มาสุ่มนะครับทางด้านของตัวจิตได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาในความรู้สึกจานนะจานไม่ค่อยแนะนำให้รีบไปตอนหน่อยครับเห็นไหม ตู้ตะวันฉายกำลังจะเปิดในวันพรุ่งนี้แล้วครับวันนี้เนี่ยจานเห็นหลายๆคนเนี่ยน่าจะสุ่มกันไปเยอะมากๆแล้วนะครับโดยคลิปนี้เนี่ย จานน่าจะลงให้เลยนะครับใน ค่ำคืนนี้นะครับน่าจะลงให้เลย โดยแต่ละคนเนี่ยน่าจะ เชิญไปด้วยสักครู่นะ โอเคมาต่อกันเมื่อกี้พาเพลินพาจานไปตีบอสงานนะครับอย่างที่จานบอกนะครับอันนี้จานแนะนำเอาไว้เลยนะครับหลังจากตัวละครใหม่เข้ามานะครับจนเมื่อเวลาของเขาเนี่ย นับเวลาถอยหลังสิ้นสุดประมาณ 4-5 วันนะครับจะมีจิตโผล่มาเปิดในอีก3วันนะครับเห็นปะเปิดใน3วันนะครับเท่ากับว่าบอสจะเหลือเวลา3วันเท่ากับเรานะครับโดยอันเนี้ยตู้นี้จะหายพร้อมกับตู้จิตนะครับโดยมันจะเหลือเวลา3วันตู้นี้เท่ากับว่าตู้จิตจะมีเวลาเหลือเท่าเทียมกัน4วันหรือ3วันนี่แหละโดยประมาณนะครับเท่ากับว่าใครที่สุ่มไปเนี่ยอย่างที่บอกไปก็อาจจะเสียดายหน่อยๆเพราะว่าในเนี้ยมันจะเป็นรางวัลพวก โลละโลละนะครับแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่านะไม่มีรางวัล step ตู้นี้นะครับอัญเชิญประจำวันเนี่ยเทียบได้กับตู้นี้เลยนี่ปลุกพลังรายวันครับไม่มีการันตีไม่มีอะไรเลยนะครับดังนั้นจะไม่แนะนำให้สุ่มเพราะว่ามันเปลืองตั๋วเปล่าๆครับตั๋วฟ้าเนี่ยรางวัล step มันใช้เยอะนะครับ 400-500 ใบ 600-700 ใบเป็นพันใบด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ย แนะนำเก็บเอาไว้นะครับอย่างที่จารย์เคยบอกไปในหลายๆเซิร์ฟไม่ต้องรีบสุ่มครับพวกของรางวัลที่ได้ตาม quest เนี่ยเอาไว้สุ่มตอนโซเจ็ดเข้าคุ้มค่าสุดถ้าอยากได้จิตนะครับแล้วก็ตั๋วธงแดงนะครับ ตั๋วธงแดงจะสำคัญกว่านี้เพราะว่าตั๋วธงแดงสามารถสุ่มเลือกสายได้แล้วก็รางวัล step จะไม่เยอะนะครับจะประมาณ150 300แล้วก็450อะไรประมาณนี้นะครับมันได้300ใบจำได้ว่ามันได้4อันนะครับได้จิต4จิตแบบฟรีๆเลยอะแบบรางวัล step อะของ SP ด้วยนะครับอันนี้แนะนำไว้นะส่วนการซื้อการหานะครับ บอกเลยว่า400เพชรได้10ใบเนี่ยแพงชิบหายครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ เนี่ย400เพชรได้10ใบตกตั๋วละ40เพชรใช่ไหมโอ้โหแพงครับ ตั๋วใบธงหนึ่ง40เพชรแพงมากนะครับแพงแบบ วูหายวูหายล้มเลยอะนะครับไม่แนะนำไม่ซื้อนะครับเปลืองสุดๆนะแล้วก็ถ้าอยากจะได้นะครับมาแลกอันนี้เอาเนี่ย กิจกรรมอันนี้นะครับแลกได้อาทิตย์ได้8ใบอะไรเงี้ยเก็บสะสมไว้นะครับเนี่ยพวกกิจกรรมแลกผนึกอะไรพวกนี้ครับกิตยศเนี่ยกิตยศก็มีครับนี่ก็ซื้อไว้จริงๆก็ได้มี10ใบละหรือจะไว้สุ่มตอนโส7เข้าดีกว่าเนี่ยเห็นปะในนี้พวกนี้ในตั๋วก็มีอยู่ครับเนี่ยสวนธงฟ้าครับมาซื้อในนี้เอาคุ้มกว่านะแล้วก็เราเนี่ยสามารถลงดันได้นะครับในส่วนของถ้ำเนี่ยที่จะเป็นฟังก์ชันพิเศษ ลาจากแล้วนะครับสำหรับรางวัลนำจับนะครับไม่อยู่ให้เราเนี่ยได้ทำหาตั๋วรายสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับ รางวัลนำจับจะเปลี่ยนเป็นสังเวียนใหม่ครับสังเวียน1กับ2เนี่ยจะเปิดได้ฟรีนะครับสังเวียน3ใช้138เพชรสังเวียนที่4เนี่ยใช้888เพชรนะครับซึ่งยังไม่ต้องจำเป็นจานเหลือเพชรไงจานก็เลยเปิดไปเลยนะครับ ส่วนการที่จะเอาตัวละครลงมาดันนะครับเราสามารถเลือกตัวละครใดๆก็ได้นะครับแต่ต้องมีจิตวิญญาณนะต้องสุ่มจิตแล้วขั้น1นะครับส่วนตัวละครที่เขาบอกเนี่ยอย่างเช่นมาน้ำสมุทร จิตขั้น6อะไรเงี้ยมันจะทำให้ระยะเวลาลดลงเห็นปะระยะเวลาของทีมเนี่ยเลเวลเฉลี่ยมันจะหาน้อยลงจานไม่มีอะไรเลยครับใช้เวลาทั้งหมด3วัน10ชั่วโมง4วันเลยเพราะว่าจานหาตั้งแต่เช้านะครับของการอัดคลิป ดังนั้นนะครับวิธีง่ายๆในการลดเวลานะครับ เอ้าเดี๋ยว กดผิด เริ่มสำรวจมันยังอยู่เหรอเนี่ยจานรู้ว่า หายไปแล้วเนี่ย แป๊บนะ กระดานยังอยู่เหรอตอนแรกคิดว่าหายครับ แป๊บ เอ๊ะรางวัลนำจับก็อยู่นี่ รางวัลนำจับยังอยู่ครับจานแรกจานคิดว่าหาย ยังอยู่นะครับถ้าขึ้นเป็นหมู่บ้านแบบนี้สงสัยเป็นรางวัล ทิ้งท้ายปะรางวัลที่มันค้างอยู่ปะ ใช่ปะรางวัลที่ค้างปะ อ๋อมีนี่ก็มีครับอ๋อรางวัลนำจับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับที่เขียนคำว่ามอบอะครับยังอยู่เหมือนเดิมครับยังอยู่เหมือนเดิมนึกว่าหายไปไม่ได้หายนะครับคำว่ามอบก็ยังมีจะเข้าไปดูเมื่อกี้นะครับ ก็สำหรับของอันนี้นะครับเราเนี่ยสามารถล่นระยะเวลาได้สำหรับใครที่24เพชรใช้เวลาลดลงไป เหลืออีกแค่10ชั่วโมงคุ้มครับ24เพชรคุ้มนะส่วนของรางวัลที่ได้นะครับก็จะมีพวกกระดูกนะครับธงนะครับธงแดงสำคัญมากนะครับธงแดงสำคัญมากเอาไว้สุ่มตู้ละ300นะครับเก็บไว้สุ่มตู้ละ300ตู้ละ300เหมือนตั๋วปกติเลยนะครับตู้ธงแดงสุ่มแบบอัญเชิญพิเศษที่มันเป็นตู้เฉพาะนะครับ แล้วก็อันนี้ธงฟ้าเนี่ยได้ใช้ตลอดแต่ว่าเก็บไว้ใช้ตู้ที่ เราต้องการทำดีกว่าไม่เปิดสเปซสปะจำว่ามันเปลืองและราคามันก็แพงนะครับหินผนึกเอาไว้อัพทางด้านของแหวนนะครับอันนี้แล้วก็ ล่ามาถึงทางตันเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการล่าแหวนนะครับแหวน 50,000 ปีจารย์บอกแล้วว่าไอเทมเนี้ย มันจำเป็นมากจริงๆนะครับเนี่ยไอเทมเนี้ยครับ ไอเทมเนี้ยทำให้เราหาแหวน 50,000 ปีได้เพิ่มอีก1วงอ่ะมันจะเป็นมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ เราต้องเอาแหวนมาตีบวกขั้นครับเห็นปะ บวกปีตอนนี้จารย์ใช้ 100,000 บวก 150,000 ปีครับ นี่เราต้องใช้ทำการทะลวงนะครับ นี่ทำการทะลวงไปเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่จารย์จะทำการแนะนำทุกคนนะครับแนะนำจริงๆนะ แหวนที่เป็นสายเฉพาะที่เราใช้นะครับย้ำนะครับแหวนไหนที่เป็นสายเฉพาะที่เราใช้ เก็บเอาไว้ครับ เช่น สายด้วง สายนก ด้วงกับนกคือสายปีก เสือใช้อะไรครับเสือใช้ crit rate ครับ crit rate ตัน เก็บไว้ crit rate สูงเก็บไว้อันไหนที่เป็น crit rate เก็บไว้หมดครับจะเป็น crit rate กากก็เก็บเอาไว้ครับ crit rate สีฟ้าที่มันต่ำสุดอะ ต่ำสุดสีม่วงทุกอย่างเก็บไว้หมดครับ มันเอาไว้ใช้ได้หมดนะครับแล้วแหวนเรามาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย เราลงไปดันมาตอนไหนวะเนี่ยแหวนเยอะจัดนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยทำการหลอมแหวนอันนี้จานยังไม่มีนะ มันต้องใช้อันนี้หลอมครับเห็นไหมเขาบอกว่าการหลอมนี้ต้องใช้แหวน 60,000 ปีเงื่อนไขคือเป็นสายโจมตีและเป็นแหวน crit rate ต่ำกลางสูงอะไรก็ได้ครับ นี่ครับ เราทำการ กรองเลยนะครับนี่เราทำการกดทะลวงด่วนครับ นี่เรามีแหวน crit rate ต่ำดู แล้วเราก็ทำการตีบวกใช้แหวน speed ตีบวกครับ นี่เห็นปะ เราก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าตอนนี้เราขาดพนักของผนึก คริสตัลมรกตอันนี้นะครับในการตีบวกมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ crit rate ในแหวนแหวนนั้นให้เรานะครับโดยสูงสุดเนี่ยเราก็สามารถตีได้ตีเอาให้สุดเลยก็ได้นะครับแต่เวลาตีแนะนำตีด้วยกดด้วยมือนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันเอาแหวนนะเห็นปะมันเอาแหวน crit rate เรามาครับอย่าครับอย่ากดเพิ่มทั้งหมดครับไม่เอาครับไม่เอาอย่าดื้อนะครับ speed ครับ ATK เราไม่ได้ใช้ครับ อยากทำเสือก็นี่ครับเอาไปให้หมด speed ATK ครับ ยิ่ง crit rate เราสูงเท่าไหร่ crit damage เรายิ่งคูณ3อย่าลืมครับเสือมันคูณ3นะครับ แล้วก็ไอ้ crit rate ไม่เอาไม่เอา crit damage เนี่ยเผื่อเอาไปได้นะแต่เก็บไว้ก่อนได้นะครับจะเอาแค่ ATK ออกไปก่อน ตันแล้วครับเห็นปะตันอีก 200,000 ปีกลายเป็น 300,000 ปีถ้าเรามี วงแหวนสีแดงสูงขึ้นเนี่ยเราก็สามารถหาได้ดีขึ้นนะครับโอเคทุกคน get ไหม ถ้าสำหรับจานนะครับสายปีกสายด้วงเนี่ยจานจะเก็บ crit damage กับ crit rate ครับไม่ว่าจะเป็นแหวนกากแหวนต่ำแหวนสูงแหวน option ไม่สูงอะไรต่างๆเก็บหมดครับส่วนแหวน ATK เนี่ยถ้าจำเป็นจริงๆก็ใช้ได้ crit damage กับ crit rate ครับสำหรับสายนี้แล้วก็ปอไซซีครับปอไซซีเป็นสายควบคุมกับช่วยสายควบคุมนะครับสายควบคุมเนี่ยจะมีใช้อยู่ก็คือ crit damage แล้วก็ crit rate สำหรับไม่เกี่ยวนี่หว่า crit damage กับ damage นะครับดังนั้นแหวน speed เนี่ย จัดไปได้เลย แหวน speed เอาไปตีบวกได้เลยครับไม่ต้อง อะไรมากแต่ว่าจารย์อยากจะทำแหวนให้ crit damage ก่อนก็คือทำให้มาน้ำสมุดก่อน เน้น crit damage ไปก่อน นะครับ อะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็ ทำการมาย่อยนะครับเวลาย่อยเนี่ยอย่างที่บอกนะช่วยนะครับช่วยย่อยด้วยมือนะครับ ช่วยย่อยด้วยมือนี่เราก็ทำการทะลวงครับ เลือดเนี่ยเลือดเอาไว้ใช้กับมาน้ำสมุดที่เป็นสาย PVP หลักๆนะ คือ ถ้าออฟตันจริงๆเก็บไว้ครับ ออฟไหนกากๆทะลวงไปเลย เห็นปะมันจะเพิ่มโบนัสขั้นสูงขึ้นครับ แล้วก็ ตีไปเลยครับ อย่างเงี้ยนะ ก็อย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกถ้าเป็นสายควบคุมเนี่ย เฮ้ยเราอัพสายช่วยเหลืออะไรของกูเนี่ย <laughs> ก็สายช่วยเหลือควบคุมก็จะมีอันนี้ครับ crit damage กับ ตัวพลังโจมตีนะครับเนี่ยเห็นปะสีแดงเนี่ยต่ำก็เก็บเอาไว้ครับ ต่ำเก็บเอาไว้ damage เอาไว้ครับ แล้วก็เลือดย่อยหมดครับ สปิริตนะครับสปิริตเนี่ยจะเก็บไว้ให้กับปีปีตงโดยใช้แหวน 1222 หรือว่า 2221 ก็ต้องเป็นสปิริตทั้งหมดนะครับ ดังนั้นแหวนสปิริตตันต้องเก็บเอาไว้ โอ้โห แต่ว่ามีแต่ต่ำดังนั้นเนี่ยที่ย่อยได้ก็จะมีแค่เลือดกับ speed ครับ2อย่างสำหรับควบคุมจานนะ อันนี้แนะนำนะครับ ที่ย่อยได้ก็จะมีอยู่แค่ speed กับ HP ครับ2อย่างนอกนั้น น่าจะย่อยไม่ได้เลยนะครับ เก็บไว้ใช้ แล้วทำไมแหวนเราไม่เต็มวะเนี่ย แล้วก็ทางด้านของสายค้อนผู้อาวุโส7นะครับโซ7เนี่ยจะใช้โจมตีนะครับ ส่วน 6 ปีกเนี่ยใช้เป็น crit rate ด้วย crit damage ด้วย ดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เราในการเลือกใช้เลือกทำดังนั้นแหวนที่จะถูกย่อยได้คือแหวน speed นะครับ ถูกเอาไปหลอมอะ speed เลือดสปิริตเนี่ย ผมก็ BSP เห็นว่าจะใช้แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตก็ทำ มาทับแหวนก็ได้นะครับ ดังนั้น เลือดนะครับ HP Spirit นะครับ แล้วก็ speed ย่อยเลยนะครับทำการทำอัพปีขึ้นได้เลยนะครับเนี่ยทะลวงได้เลยครับ HP นะครับ แล้วก็แหวนที่มันเป็นไม่ใช่เปอร์เซ็นต์อะแหวนไหนไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ก็ทะลวงมันให้หมดครับ แหมประมาณนี้แต่ว่าจารย์ยังหล่อไม่ได้เพราะว่าจารย์ยังไม่มีลูกอันเนี้ย นะครับจารย์ยังไม่มีเลยไม่ได้ซื้อไว้ด้วยตอนนั้น ส่วนสายช่วยเหลือนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ crit damage คือความจริงสายช่วยเหลือเนี่ยมันใช้หลากหลายแต่ละตัวนะแต่ว่า speed เนี่ยกับเลือดเนี่ย speed สำคัญน้อยกว่ามากเพราะว่าทีมที่เร็วไม่ใช่ทีมที่สามารถเอาชนะได้ในอนาคตนะครับทีมเร็วเนี่ยมันโดนปีปีตรงขัด ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราจะเล่นเลยนะครับถ้าอยากอัพ speed หลอดสุดก็เอา speed ไว้ ส่วนสปิริตน่าจะเป็นอะไรที่ย่อยได้แล้วก็เลือดถ้าไม่ใช่เลือดตันก็คงจะย่อยได้เหมือนกัน เลือกอัพให้ดีเลือกอัพให้ถูกนะครับเพราะว่ามันมีผลกับการเล่นเวลาที่เราเก็บเอาไว้หลอมอ่ะมันจำเป็นมากๆด้วยนะครับถังยี่หัวเนี่ยชอบ ATK นะครับก็เอา ATK เอาไว้ให้ถังยี่หัวก็ได้ถึงแม้อนาคตอาจจะไม่ค่อยได้หยิบจับใช้แต่ว่าถ้าสมมติเอาไว้ใช้ได้ไหมเอาไว้ใช้ได้ มันมีตัวละครมาแทนก็จริงแต่ว่าตัวละครมันก็ยังสามารถใช้ได้นะครับขึ้นอยู่กับการวางทีมวางตำแหน่งของแต่ละคนเลยอะแต่ละคนวาง ทางด้านของ line up ตัวเองอะไม่เหมือนกันนะครับเก็บไว้ที่เป็นออฟหลักๆแม้จะออฟกากก็จริงก็ต้องเก็บไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้มั้งสำหรับระบบใหม่เนี่ยที่เข้ามาในส่วนของนี้นะครับส่วนของจิตนะครับแนะนำเสริมนะจิตเนี่ยถ้าเป็น SP สามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น SSR ตัวละครนั้นต้อง3ดาวแดง2ดาวแดงจะโดนล็อกอยู่ครับเห็นปะตัวละคร3ดาวแดงครับถ้าเป็น SP 2ดาวแดงก็เปิดได้เลย3ดาวเหลืองยังได้เลยครับเปิดได้ตั้งแต่เกิดมาเลยอะสุ่มออกมาเมื่อไหร่ใส่จิตได้เมื่อนั้นครับนี่คือความพิเศษของตัวละคร SP นะครับส่วนการอัพตัวละคร SP นะครับแล้วก็การอัพตัวละครจิตต่างๆอันนี้จะแนะนำเสริมตอนท้ายสุดเลยแล้วกันนะ ตัวไหนที่ไม่ได้เล่นไม่ต้องอัพ ตัวไหนที่ไม่ได้ใช้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพราะว่าเวลาที่คุณอัพจิตไปแล้วนะครับอ่ะตรงนี้จารย์อัพหมาลมเล่นไปละ หมาลมจารย์ได้ใช้นะครับ สมมติคุณอัพจิต คุณต้องใช้จิตที่เป็นสายของเขาเองนะครับ นี่สมมติจารย์อัพอ่ะตัวนี้นะครับ เวลาที่คุณจะเปิดขั้นต่อไป คุณใช้ตัวเราเอง แล้วก็อันเนี้ยเราจะต้องใช้คนอื่นไง เห็นปะอย่างเมื่อกี้จะใช้คนอื่นอ่ะ ดังนั้นนะครับ ตัวละครอย่างเยี่ยนอย่างแบบตัวละครที่เราไม่เล่นนะครับ เยี่ยนอาอินอะไรพวกเนี้ยเสือหลง เออหลงอะไรพวกเนี้ยถ้าเราไม่ได้เล่นอ่ะเก็บไว้ย่อยให้เพื่อนครับ ยิ่งเป็นสายปีกและสายค้อนยิ่งต้องเก็บ เพราะว่าสายค้อนเอาไปอัพ6ปีก สายปีกเอาไปอัพเสือ ซึ่งมันใช้เยอะมากครับ ใช้เยอะกว่าจิต SP เลย เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันใช้ SSR ประมาณเกือบ16 17 จิตอะเพื่อเป็นอัพแต่ละขั้นอะแต่ใช้สีรุ้งแค่ 3 อันอะไรประมาณนี้ครับ มันใช้เยอะมาก ดังนั้นเก็บเอาไว้ครับ ของต้องใช้นะ สู้ๆทุกคน จุ๊บๆ
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องการแนะนำแอปเพจอะไรอะแอปแพดใหม่นะครับยังไงก็ สู้ๆกันทุกคนนะยังไงมันก็เป็นในส่วนของการพัฒนาตัวเกมนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยใครอัพแหวนได้ไวอะไรได้ไวพลังมันจะค่อนข้างฉีกนะเดี๋ยวในส่วนนี้เนี่ยอาจารย์ เห็นว่ายังเหมือนจะยังไม่มีกระดูกฟิวชั่นที่ฟิวชั่นได้ปะขอแวบดูหน่อยครับ กระดูกฟิวชั่นน่าจะยังอัพไม่ได้มั้ง ฟังก์ชันอัพฟังก์ชันฟิวชั่นกระดูก SP ยังไม่มานะครับก็แค่นี้ก็น่าจะดีดพลังให้ทุกคนได้เยอะแล้วดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไว้ครับเก็บแหวนออฟที่ตัวเองต้องใช้จำเป็นเอาไว้นะครับส่วนธงเนี่ยเดี๋ยวเจอกันสุ่มจิตโส7ละกันเนาะเพราะว่าอาจารย์จะยังไม่สุ่มนะตอนนี้นะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนนะครับสู้ๆกันทุกคน ลุยๆกันครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนต้องการเติมเกม Stella Gold Plus มีให้บริการนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ